ฮัลโหลครับ ครับ ขอบคุณท่านนายกสมาคมนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาคมที่ให้เกียรติเรานะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ผมไต้ฝุ่น ณ ประสิทธิ์นะครับ มาจากโคนิเคิลนะครับ เราเป็นสตาร์ทอัพ EdTech นะครับ ก็คือ Educational Technology นะครับ ที่ตอนนี้เราได้รับความไว้วางใจจากองค์กรนะครับ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ทาง EGAT เนี่ยเราก็ได้ให้บริการท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาพบกันนะครับผม โคนิเคิลเราเป็นสตาร์ทอัพ tech นะครับที่ทำ educational นะครับ solution เนาะเป็นการเรียนรู้ solution สำหรับการเรียนรู้นะครับ ในองค์กร ตอนนี้มี องค์กรที่ใช้ Conicle เนี่ยกว่า 150 องค์กรนะครับ และมีผู้ใช้เนี่ยกว่า 1 ล้านคนนะครับ แล้วเราเนี่ยก็มุ่งมั่นพัฒนานะครับ solution ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการคนนะครับ โดยเฉพาะการพัฒนาคน เพราะเราเชื่อว่าการที่เราพัฒนาคนเนี่ยคนที่ดีก็จะส่งผลกระทบที่ดีต่อสังคมต่อไปนะครับ ซึ่งก็รู้สึกดีใจที่ทางสมาคมเล็งเห็นว่า ของเราเนี่ยสตาร์ทอัพมีอายุ 8 ปีนะครับ ได้สร้าง Impact นะครับให้กับ workforce นะครับให้กับคนทำงานในเมืองไทยเนาะได้สร้างคนที่มีศักยภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือ HR หรือองค์กรนะครับ ให้ได้ achieve เป้าหมายในการพัฒนาคนของพวกเขานะครับผมครับ